บุ้งกี๋สำหรับรถขุด Backhoe PC 200 210 220 อะไรเงี้ยได้นะครับ เป็นของใหม่ ของใหม่นำเข้านะครับ ตัวนี้เหล็กหนาครับ หนาปึกเลย มีมา2ลูกครับ บุ้งกี๋ 42 นิ้วนะฮะ ท่านใดสนใจโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะฮะ 0816221299 นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะ เป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้ สลัก 80 มิลทั้งคู่เลยนะครับ ภายในก็ยัง สวยอยู่ ลองโทรเข้าไปสอบถามได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe 0816221299 นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรหลากหลายนะฮะ นำเข้า ท่านต้องการอะไรลองโทรเข้าไปสอบถามได้ครับ ห้าฟัน ห้าฟันเหมือนกันนะฮะ